ไผ่ พงศธรเผยมรสุมชีวิตกำเงิน 5 บาทซื้อข้าวคลุกซอส หลังเข้าวงการเจอบุกบ้านประกาศลั่นเป็นภรรยา ถือเป็นศิลปินลูกทุ่งอีกคนที่รักคุณแม่มากสำหรับไผ่ พงศธร เพราะเมื่อไหร่ที่ว่างจากการทำงาน ก็จะต้องเดินทางกลับไปหาคุณแม่ที่บ้านเกิดจังหวัดยโสธรอยู่เสมอ และเจ้าตัวก็มักจะทำกิจกรรมเดิมๆ เช่นทำนาหาปลาใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ล่าสุดหนุ่มไผ่ได้โพสต์อัปเดตบ้านหลังใหม่ ที่ไผ่สร้างบนที่ดินของคุณพ่อให้กับคุณแม่และครอบครัว พร้อมเผยสมัยก่อนไม่มีบ้าน อยู่ทุ่งนา เวลาเดินไปเรียนต้องเดินไป 3-4 กิโลเมตร อาศัยเถียงนาเป็นบ้าน ช่วงก่อนเป็นนักร้องดังเคยลำบาก เหลือตัง5 บาท ต้องซื้อแต่ข้าวแล้วขอซอสมาคลุก แล้วก็ต้องกินน้ำประปา ขึ้นรถเมล์ไม่มีจ่ายเขาก็ไล่ลง และเปิดใจเล่าย้อนถึงเหตุการณ์ที่เคยเจอผู้หญิงบุกบ้าน อ้างเป็นภรรยา เขาบอกว่าไผ่ส่งข้อความไปทาง Facebook ให้เขาแยกทางกับแฟน สุดท้ายก็ส่งค่ารถให้เขากลับ อีกเคสบีโทรมาด่าทุกวัน แต่ผู้จัดการเป็นคนรับแทน ต้องบอกเลยว่าเป็นคนดังนั้นไม่ง่าย นอกจากจะต้องมีความสามารถและความพยายาม ยังต้องมีความอดทนจากปัญหารอบด้านอีกด้วย